สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไง พี่ๆไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจ้ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกจ้ะองค์แรกจะประเดิมด้วยเป็นมีดนะคะ พี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะ มีดความยาวก็จะอยู่ประมาณนี้จ้ะเลยข้อมือมาจากพี่เลยข้อมืออันนี้หนูวัดจากตรงนิ้วกลางนะคะ พี่หนูวัดจากตรงนิ้วกลางจ้ะพี่จ๋าความยาวก็จะประมาณนี้อ่าลูกค้าลองกะดูเองนะคะ พี่เพราะว่าที่บ้านไม่มีไม้บรรทัดไม่มีตลับเมตรจ้ะ นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ ไม่มีตะกรุดนะคะ พี่มาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋าสวยงามมากเลยจ้า ส่วนเล่มนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันจ้ะพี่เป็นมีดสาลิกาจ้ะเล่มเล็กความยาวก็จะประมาณนี้จ้ะหนูวัดจากตรงนิ้วกลางจ้ะพี่นะคะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมด้วยจ้ะเล่มนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทพอจ้ะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าไม่ใช่งาจ้ะบอกไว้ก่อนนะคะ พี่ไม่ใช่งาจ้ะพี่จ๋านะคะเล่มนี้แปดร้อยบาทจ้ะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ตามภาพเลยค่ะขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะ นะคะมีรอยจานด้วยนะคะ เขย่าเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในจ้ะพี่นะคะมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ จานนี้หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะพี่นะคะ คุ้นๆไม่รู้ค่ะพี่ไม่กล้าพูดเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ตะกรุดนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นอ่าราหูอมจันทร์ค่ะ เป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ราหูอมจันทร์หลวงพ่อเดิมนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นราหูอมจันทร์จ้ะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะราหูอมจันทร์หลวงพ่อเดิมจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่เป็นเกลียวๆความยาวประมาณนี้จ้ะ อันนี้หกร้อยบาทพอจ้ะ เป็นตะกรุดเกลียวๆไม่ทราบที่นะคะพี่ตามภาพนะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะอันนี้ก็เหมือนกันจ้ะพี่ นะคะ มาเป็นคู่ค่ะอันนี้ก็หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะเป็นตะกรุดเชือกค่ะพี่เป็นตะกรุดพันเชือกอย่างนี้นะคะพี่เป็นตะกรุดคู่จ้ะหนูได้มาสภาพนี้จ้ะ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้เป็นสร้อยจ้ะพี่เป็นสร้อยตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะ มีห่วงลงมาอย่างนี้ด้วยค่ะพี่นะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่กี่ดอกสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบหกดอกจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาตะกรุดนี้มีทั้งหมดสิบหกดอกจ้ะมีห่วงลงมาด้วยจ้ะพี่เราสามารถใส่พระอะไรก็ได้นะคะพี่แล้วแต่เราชอบหรือว่าแล้วแต่เราศรัทธาบูชาบูชาจ้ะพี่จ๋าเนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่มีรอยจานหลวงพ่อเดิมทุกดอกนะคะพี่มีรอยจานหลวงพ่อเดิมทุกดอกค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่อันนี้จะเป็นตะกรุด คุณลุงเจ้าของเก่าบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะดอกใหญ่อ้วนปะตึกปะตึกเลยจ้ะพี่นะคะความยาวประมาณนี้นะจ๊ะพี่นะคะวางบนฝ่ามือให้ดูกันเลยจ้ะพี่วางบนฝ่ามือให้ดูกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ตะกรุดดอกนี้มีรูตรงกลางนะจ๊ะพี่โทษจ้ะพี่โทษไปโดนกล้องมีรูตรงกลางจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าก่อนจ้ะพี่พี่ดูความเก่าก่อนนะคะพี่เก่าจริงจ้ะพี่ไม่จกตาจ้ะความยาวก็จะประมาณนี้จ้ะความยาวจะประมาณนี้นะคะพี่ใส่ฝ่ามือให้ดูกันเลยจ้ะพี่ให้ดูกันชัดๆค่ะถ้าอยากจะชัดกว่านี้แอดไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้เป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เบี้ยแก้เก่าๆไม่ทราบที่จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะตามภาพค่ะพี่ไม่ทราบที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตากรมหลวงชุมพรจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ปิดตากรมหลวงจับขอบอย่างนี้นะจ๊ะพี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่ตัวผู้ตัวเมียจะเอาตัวไหนก็บอกมาได้ค่ะพี่ตัวละเจ็ดร้อยบาท ตัวผู้ก็เจ็ดร้อยตัวเมียก็เจ็ดร้อยจ้ะอันนี้ให้ดูตัวเมียก่อน ตามสภาพจ้ะหนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะ อันนี้คือตัวที่หนึ่งจ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะตัวเมีย ส่วนนี้ตัวที่สองจ้ะ ราคาเท่ากันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หรือว่าจะนิมนต์คู่ก็ได้นะคะพี่นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมเก็บปลายทางจ้าพร้อมโอนก็เจ็ดร้อยบาทถ้วนจ้ะพี่จ๋า โอเคนะจ๊ะอันนี้จ้ะพี่อันนี้อันนี้เขาเรียกว่า เม็ด เม็ดขนุนจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ เม็ดขนุนไม่ทราบหลวงพ่ออะไรสร้างจ้ะได้มาสภาพนี้จ้ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเม็ดขนุนเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะส่วนอันนี้จ้ะ อืม เขาบอกกุมารจ้ะกุมารพ่อเต๋จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ กุมารพ่อเต๋จ้ะพี่นะคะตามสภาพด้านในจะเป็นสีผึ้ง นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่มีตะกรุดข้างๆสองดอกเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จะได้เป็นทั้งตลับอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นกุมารพ่อเต๋ค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจะมีเขียนว่ากุมอ่าคงทองเต๋เก้ากยแล้วก็อะไรนี่คือหนึ่งศูนย์แล้วอะไรค่ะพี่นะคะตามภาพจ้ะหนูเองก็ได้มาสภาพนี้ค่ะพี่แล้วก็อ่าอีกฝั่งก็จะเป็นมียันมีรอยจานแบบนี้ค่ะพี่นะคะ เป็นกุมารพ่อเต๋นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้า ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จะเป็นอ่าพระปุ พระปุหนังเป็นพระกุแต่เป็นเลื่อมจับขอบไม้อย่างนี้ค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเลื่อมจับขอบไม้อย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นพระกุเป็นปุหนังนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนค่ะพี่ขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยม เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ปู่เอี่ยมจับขอบอย่างนี้นะคะพี่พี่ดูสภาพเก่ามากค่ะพี่อันนี้หนูได้มาสภาพนี้เลยนะจ๊ะพี่นะคะ นะคะพี่เป็นเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ สวยงามจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นรูปหล่อพ่อจง ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะ หลวงปู่ทวดจ้ะพี่สวยงามจริงๆจ้ะพี่องค์นี้หนูไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปิดตาชีโบพิมพ์กบขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่ เป็นลายธงชาติด้านหลังจะมีรอยจานค่ะหกร้อยบาทจ้ะ เหรียญพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เป็นลายธงชาตินะคะส่วนด้านหลังจะมีรอยจานอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตามภาพเลยค่ะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดจ้ะ พี่ดูค่ะพี่ตามสภาพนะคะห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้หนูกัดหรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะพี่เพราะว่าตอนซื้อมาก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขายตามสภาพที่ได้มานะคะขอคนที่รับได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะคะถือว่าแม่ค้าแจ้งในคลิปให้คุณลูกค้าทราบแล้วนะคะคุณลูกค้าขานะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่กล่องไม้ขีดจะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่นะคะสวยเหมือนแม่ค้าละค่ะพี่ค่ะเจ้าอ่าเจ้าของช่องก็สวยค่ะพระก็สวยค่ะพี่ <laughs> นะคะพี่ขานะคะแถมใจดีด้วยนะคะพี่ <laughs> อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้าส่วนอันนี้เป็นเหรียญพ่อกันจ้ะพี่พ่อกันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ จะมีรอยลงทองตามภาพนะคะพี่ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงภาพไม่ชัดนะจ๊ะพี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้าเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่แอดไม่ขึ้นแนะนำโทรหาแม่ค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้าแอดหาคุณลูกค้าเองค่ะพ่อกันหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพ่อเพชรจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญพ่อเพชรจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนนี้จะเป็นกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะหกร้อยบาทจ้ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะหนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าหนูได้มาคู่อีกแล้วนะคะพี่เป็นปิดตา ปิดตาอะไรจำไม่ได้แล้ว หลวงปู่ยิ้ม เอ้ยปู่ จำไม่ได้แล้ว ปู่ทิมอ๋อใช่นี่ไงเลขสามขอโทษจ้ะ นี่เลขสาม นี่ค่ะมีสององค์นะคะพี่มีสององค์มีองค์ดักองค์ดำกับองค์ขาว ปู่ทิมจ้ะอันนี้คือองค์สีดำจ้ะพี่นะคะ เนื้อสวยมากจ้ะพี่นะคะนี่เลขสามจำได้แล้วถ้าเลขสามเป็นปู่ทิม ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ้ะสำหรับองค์ที่หนึ่งสีดำจ้ะ ส่วนองค์ที่สองเป็นสีขาวจ้ะพี่นะคะขาวอย่างนี้ค่ะพี่ขาวนวลขาวขุ่นนะคะพี่ขาวขุ่นไม่ได้ขาวนวลจ้ะพี่นะคะตามสภาพจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้าส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาฝังตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะปิดตาฝังตะกรุดเล็กๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ เป็นเจ้าสัวปู่บุญนะคะพี่ตามสภาพนะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้เป็นแมลงจ้ะพี่หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่นะคะเป็นแมลงอย่างนี้นะคะพี่ได้มาอย่างนี้จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะแมลงนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทหนูขอเรียกว่าแมลงนะคะพี่ขานะคะไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้ค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปูสุดวัดกาหลงจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ตามสภาพนะคะส่วนตัวก็ได้มาแบบนี้จ้ะพี่จ๋านะคะมีห่วงให้ด้วยจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหรียญปูสุดวัดกาหลงค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคนเอ้ย ปู่ทวดหรือเปล่าวันนี้นะ ไม่แน่ใจอะค่ะพี่นะคะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อนี้หนูหนูไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ หนูไม่ทราบที่จ้ะหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่หกร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ เป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ด้านหลังมีตะกรุดเล็กหนึ่งดอกนะจ๊ะพี่นะคะจะมีตะกรุดเล็กๆหนึ่งดอกจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรแบบนี้เลยนะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะเป็นกิ่งเก่าๆนะคะพี่ไม่ทราบที่จ้ะได้มาสภาพนี้ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะกิ่งนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่ขาแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าสวยงามแบบนี้เลยจ้ะสวยจริงๆจ้ะพี่จ๋าสวยจริงๆไม่จกตาค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะพี่สนใจองค์ไหนนะจ๊ะแล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่ แอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ